Hello everyone. มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคาบวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียน คุณครูมีเพลงหนึ่งให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ และให้ทุกคนตั้งใจฟังด้วย ไปฟังกันเลยค่ะ
Greeting song.
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
เพลงที่นักเรียนฟังเมื่อสักครู่ ชื่อว่า Greeting Song หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเพลงการทักทาย เราไปดูความหมายของเพลงกันนะคะว่า แต่ละประโยคหมายความว่ายังไง Good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้า ใช้ตอนเช้าเพื่อทักทายเพื่อนๆ ตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลยค่ะ จนถึงประมาณเที่ยงวัน Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย ใช้หลังจากเที่ยงวันจนถึงประมาณ 6 โมงเย็น Good evening แปลว่า สวัสดีตอนเย็น เริ่มตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อนนอน Good night แปลว่า ราตรีสวัสดิ์ ใช้เมื่อต้องการบอกลาตอนเข้านอนในตอนกลางคืน
Nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก ใช้เมื่อพบใครสักคนเป็นครั้งแรก และต้องการแสดงความยินดีเมื่อได้พบเขา Nice to meet you too แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกัน ใช้ตอบกลับเมื่อมีคนพูดว่า Nice to meet you. Goodbye เป็นคำทั่วไปที่ใช้บอกลาในภาษาอังกฤษ แปลว่า ลาก่อน See you แปลว่า เจอกันใหม่นะ ใช้เมื่อต้องการบอกลา และหวังว่าจะพบกันอีกในอนาคต ต่อไปถึงคราวนักเรียนแล้ว ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening. สวัสดีตอนเย็น Good night. ราตรีสวัสดิ์ Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน Goodbye. ลาก่อน See you. เจอกันใหม่นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆ กับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนตอบเก่งมากเลยค่ะ ครูขอปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เอาละ ตอนนี้ครูอยากชวนทุกคนมาสนุกกันต่อกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า เกมทายคำศัพท์จากรูปภาพ ในเกมนี้ครูจะเปิดรูปให้ดูทีละภาพนะคะ แล้วจะให้หนูๆ เนี่ยทายว่า ภาษาอังกฤษว่าอะไร แต่ต้องรีบตอบนะ เพราะครูจะเปิดรูปแค่ 5 วินาทีเท่านั้น ถ้าใครตอบได้ก่อนและตอบถูก รับไปเลยดาวหนึ่งดวง ใครอยากได้ดาวเยอะๆ ยกมือขึ้นหน่อย แต่บอกก่อนเลยนะคะ เกมนี้ต้องใช้ตาไว ใจกล้า สมองไว ตอบให้เร็ว ใครพร้อมแล้ว ไปกันเลย
Yay! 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 Yay!
Yay! Yay! Yay! Yay!
เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูร้องเพลงด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย Greeting song.
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you, nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
เย้ เก่งมาก ๆ เลยค่ะเด็ก ๆ วันนี้ครูขอบอกว่าครูภูมิใจในตัวนักเรียนทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ เราได้เรียนคำศัพท์ใหม่ ๆ ได้เล่นเกมสนุก ๆ ที่ต้องใช้สายตาไว สมองไว แล้วก็ยังได้ร้องเพลงพร้อมท่าทางกันด้วย เด็ก ๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกยิ้มให้ครูหน่อย ครูขอแจกหัวใจให้เลยนะคะทุกคน เพราะทุกคนตั้งใจเรียนและกล้าตอบ โดยเฉพาะตอนเล่นเกม ครูแอบประทับใจหลายคนเลยนะคะ บางคนปกติเงียบๆ แต่ตอนเล่นเกมยกมือไวมาก นี่แหละคือความกล้าหาญของเด็กๆ ป.1 ของครู และตอนที่เราร้องเพลงกันด้วย โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากๆ น่ารักมากๆ เลยค่ะ ครูอยากให้นักเรียนจดจำไว้นะคะว่า การเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ถ้าเราได้เล่น ได้ฟัง ได้พูด ได้ร้องแบบนี้บ่อยๆ ภาษาอังกฤษจะกลายเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมว่า ครูมีภารกิจลับอยู่หนึ่งอย่างที่จะให้ทุกคนไปทำต่อที่บ้าน อยากรู้ไหมเอ่ย ภารกิจของเราก็คือ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้ แล้วลองพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ถ้าทำได้ คราวหน้าครูจะมีของรางวัลลับมาแจกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอขอบคุณเด็กๆ ทุกคนที่ตั้งใจเรียนและสนุกไปด้วยกัน ครูหวังว่าเด็กๆ จะยิ้มออกจากห้องเรียนไปแบบมีความสุขนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้า พร้อมคำศัพท์ใหม่ๆ และเกมสนุกๆ อีกมากมาย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย See you next time.